สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PimMyy นะคะ วันนี้เราจะมา Vlog Onedaywithme กันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เราก็ไปกับโฟกัสด้วยนะคะ แล้วก็ไปกับพี่ออมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะว่าคาเฟ่ Tokyo Revengers นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะว่าตอนนี้ที่ MBK ก็คือมีจัดงานอยู่จนถึงวันที่ 14 พฤศจิกายนใช่ไหม
น่าจะใช่
ก็คือเราหลังจากนี้เราจะไม่ว่างนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรีบไปกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เอ้า อะไร
เขาจะกระเป๋าได้ไหม
เออใช่ใช่ใช่ เชื่อแต่อันนี้น่ารักอะ
ก็เรื่องเดียวกันเนี่ยเรื่องเดียวกันอยู่กับพี่
เอออ่ะไปไปจ้ะ สภาพแต่ละคนก็คือไม่ได้ออกจากบ้านนาน จำทางไม่ได้แล้วตอนนี้ไปยังไงนะ ไปยังไงนะหลงแล้วตอนเนี้ย <laughs> สักทีนะคะ MBK แต่ว่าเดี๋ยวเราไปตามหาร้านกันนะจ๊ะ อยู่ชั้นไหนนะ ชั้นนี้คือชั้นไหน ชั้น7ใช่ไหม ปกติออกมาเมคคาเฟ่ไหมเหรอ
โอ้ยกูด่าเมโมเอโมเอ
โอ้ยนี่พี่บอกแล้วเดี๋ยวพี่จะทำให้เองกินก็ได้นะเอาจริงๆแล้ว
ไม่เอาไม่เอา แล้วก็ฝันก็เห็นผู้หญิงใส่ชุดเมฆ
พี่ไงเมื่อวานพี่ก็ใส่วันก่อน
ไม่เอา
คืออยู่ตรงข้ามกับ ของ BNK
เออตัวป่า
เออตู้ปลาพี่อมสนใจอะไร
ตัวป่า
ตู้ปลา โอเค ถึงแล้ว ตรงนั้นก็คือเมนู อ่ะ ของคนไม่มีประโยชน์นะคะตอนนี้ ยืนอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆให้คนอื่นเขาจัดการไป
ไกล
เออ ไงนะ
คือมันต้อง pre-order
พี่อยากไปเมคาเฟ่
ใช่
แล้วของหมดพอดีอะเนาะ
เออก็โชคดีอะ
งั้นเดี๋ยวเรามาแวะร้านหนังสือกันก่อนนะคะ ไม่เอาแต่มันหยิบไปแล้วนะครับ
แต่ว่า
มันจะไม่เอาแต่มันหยิบไปแล้วเขาหยิบไปแล้ว หญิงคนนั้นหยิบไปแล้ว มันจะไม่เอาแต่หยิบไปแล้ว ว่าคาเฟ่คือมันต้อง pre-order นะคะแล้วเราก็ไม่ได้เช็คมา วันนี้เราก็เลยอดมารีวิวคาเฟ่แต่ว่า
ได้นอน
<laughs> อดนะคะเพราะงั้นรอโฟกัสซื้อของแล้วเดี๋ยวกลับกันแล้วเอาปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวได้เรื่องอะไร
ก็เดินมีความสุขกับลูกของเขา โชว์ลูกเขาหน่อย เขาเดินมีความสุขกับลูกของเขานะคะ กิจวันนี้ fail นะคะ ยังไงก็ ครั้งหน้าเดี๋ยวพาโฟกัสมาสานฝันนะคะ ไป maid cafe ก่อนเนาะไปต่างประเทศเนาะยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้มายด์ด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะ
เบื้องหลังอย่าลืมย้อนภาพกลับไปตอนนี้นะที่เขาพูดอยากจะฝันเลยเห็นคนใส่ชุดเมฆ แล้วก็ฝันเลยเห็นผู้หญิงใส่ชุดเมฆ
โอเค ก็ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะพาน้องไปสานฝันนะคะ ไป